ของเราเราอยากจะ อะไรยังไงบ้าง
ชี้แจงยังไงในส่วนของเรา
อยากจะอธิบายยังไง
ค่ะ ก็เป็น พลอยเชื่อว่าทุกบ้านมันก็ต้องมีปัญหากันอยู่แล้วค่ะก็เป็นตามข่าวเลยใช่
อืม อืม ในส่วนของข้อความที่คุณแม่โพสต์เองเรามีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเออมันอาจจะ
คลาดเคลื่อน
ไม่ได้ถูกสัก100%หรือเป็นคุณแม่เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะพูดเติมเพิ่มเติมอะไรตรงนี้ไหม
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องของครอบครัวเนาะเป็นเรื่อง sensitive ก็ขอไม่ให้รายละเอียดที่แบบว่าลงไปกว่านี้ดีกว่า
อ่ะไม่งั้นหลังจากที่มันเป็นข่าวแล้วเราได้มีสามพี่น้องได้พูดคุยกับคุณแม่ไหมครับ
อะไรนะคะ
พอมันเป็นข่าวแล้วเราได้คุยกับคุณแม่ไหมครับ
อ๋ออันนี้ขอไม่นั้นดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวใช่
แล้วเราสามพี่น้องเองได้คุยกันเองไหมคะ
เออ
คุยค่ะก็คุยกันอยู่ตลอดก็คุยเรื่องทั่วไปด้วยก็คุยอยู่แล้วค่ะใช่
อย่างตอนนี้มันพยายามที่จะปรับความเข้าใจหรืออะไรกันยังไงภายในครอบครัวบ้าง
อันนี้ก็ต้องเป็นแบบว่าไปจัดการกันหลังบ้านเนาะก็คงแบบว่าจะไม่อยากลงรายละเอียดเท่าไหร่
มันกระทบกระเทือนจิตใจกับพี่น้องค่ะพี่น้องเรามากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าคนที่โพสต์เป็นคุณแม่
แต่เมื่อกี้พี่พิมพ์
อ๋อก็ตกใจค่ะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะขอไม่พูดอะไรมากกว่านี้
อืมจริงๆในส่วนของพลอยเองรู้สึกเสียใจไหมคะกับพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะไรแบบเนี้ยกับครอบครัวเราเอง
พลอยเชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเรื่องที่แบบว่าทะเลาะกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ ใช่
เราคิดว่าหลังจากนี้มันจะไปในทางที่ดีขึ้นไหมพออาจจะได้คุยกันเพิ่มเติมอะไรแบบนี้
ก็หวังว่าอยากให้มันดีขึ้นอยู่แล้วเนาะใครก็อยากให้ดีขึ้นอยู่แล้วใช่
อืม
ณวันนี้ไม่ได้เจอคุณแม่หรือพูดคุยกับคุณแม่มานานแค่ไหน
และ
อันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่าใช่ใช่
อืม จริงชาวเน็ตหลายๆคนก็ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะทั้งสามสาวเลยทั้งคุณแม่ด้วยอยากมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกเขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มานั่งไมค์เยอะขนาดนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆก็ตามอ่านอยู่เรื่อยๆใช่
อย่างที่พี่พิมพ์บอกเมื่อกี้บอกว่าเขาพยายามจะหาทางออกร่วมกับพลอยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
กับคุณพ่อด้วย
ค่ะ
เออ
อะไรเงี้ย
พี่พิมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
ได้คุยมากแค่ไหนอะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรา
ค่ะ ก็พยายามหาทางออกกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็อยากให้ดีขึ้นทุกคนก็อยากให้เรื่องนี้มันดีขึ้นอยู่แล้ว
สถานการณ์ในบ้านมันค่อนข้างตึงเครียดขนาดไหน
ก็ประมาณนึงค่ะ
เมื่อสักครู่พี่พิมพ์ร้องไห้ออกมาด้วยในวงสัมภาษณ์
ใช่ ค่ะ
อย่างน้องสาวเองนะคะได้เห็นมุมอ่อนแออ่อนไหวของพี่แบบนี้บ่อยไหมคะ
คือ หรือเขามีความ sensitive เรื่องครอบครัวยังไงบ้าง
เขามีความ sensitive อยู่แล้วแล้วก็ แต่เชื่อว่าพี่ทีมพี่สาวเป็นคนเก่งนะคะก็ทุกเรื่องก็ไม่ใช่แค่เรื่องอันนี้เป็นเรื่องแรกของเขาเนาะเขาก็ผ่านมาได้เสมอก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็จะผ่านไปได้เช่นกัน
อืมอย่างตัวเราเองอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเนาะอาจจะต้องแบบเดินทางท่องเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออมีแบบได้คุยได้อะไรกันเพิ่มเติมไหมคะ
Backpacker ของเราไป
จริงๆคุยกันตลอดค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอแต่ก็มีไลน์กลุ่มคุยกันอยู่แล้วใช่ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไหมอะคะพลอยแบบลักษณะของการแบบว่าเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ความไม่เข้าใจกันอะไร
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วพลอยเชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีบ้านไหนที่ต้องแบบสมบูรณ์แบบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดไหมคะ
ก็น่าจะหนักที่สุดนะคะจากที่ดูตอนนี้
พอมองว่าทางออกของเรื่องนี้เองจะพอมีวิธีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็อยากหาทางออกค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องขอเป็นการคุยกันในครอบครัวใช่
เราใช้วิธีอะไรดูแลจิตใจซึ่งกันและกันระหว่างพี่สาวทั้งสามคน
ค่ะก็ให้กำลังใจพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะเป็นพิเศษ
คุณพ่อ
<laughs> คุยกันทั้งวันเลย
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคุณพ่อ
คุณพ่อก็คุยกันค่ะใช่ใช่
อย่างพี่พิมพ์ก็บอกว่าสักครู่ว่าแบบเป็นห่วงสภาพจิตใจคุณพ่อมาก
ใช่ค่ะก็เป็นห่วงใช่เพราะว่าเขาก็เครียดด้วยทุกคนก็กังวลอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ไหนอะ
อะไรนะคะ
คุณแม่อยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่ายังไงอะคุณแม่
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืมไม่ได้อยู่ด้วยกัน
นานหรือยังคะ
อืม
ค่ะ
นานหรือยังที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็ตามที่ข่าวเลยดีกว่า <laughs> ค่ะ
อืม
แต่มันเหมือนมีแบบมีคอมเมนต์เหมือนคนวิจารณ์ประมาณว่าคุณแม่ขายของตลาดนะแต่ลูกๆไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยอยากอธิบายตรงนี้ยังไง
พลอยว่านั้นเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่าคือจริงๆบางคนก็ชอบกินโอมากาเสะบางคนก็แบบว่าชอบกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอย่างพลอยก็อย่างที่เห็นว่าก็ไม่ค่อยมีภาพพลอยกินโอมากาเสะเท่าไหร่ก็จะเป็นจกข้าวเหนียวเหมือนกันอะไรเงี้ยคือพลอยรู้สึกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์แต่ละคนอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
เออ เออพลอยคิดว่าจริงๆวันนี้พอพลอยเองกับพี่ทิมออกมาพูดอย่างเงี้ยคุณแม่จะมี
ใช่ ค่ะ
action อะไรหลังจากนี้ไหม
ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าก็อยากจะเขาเรียกว่าไม่อยากให้ว่าคุณแม่เพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เก่งมากแล้วเขาก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยการที่เราจะมีวันนี้ได้หรือเราไปเที่ยวได้เขาก็
อืม อืม
support เราอยู่แล้วค่ะก็จริงๆไม่อยากให้ไปแบบไปว่าเขากัน
อืม
สิ่งที่
ไม่
ใช่
เกิดขึ้น
งั้นพี่ถามว่าในแง่การดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยความที่สามคนก็มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลกันยังไงบ้างครับผม
ไปถึงแล้วคุณแม่เหรอ
ไม่ถึงดูแลคุณพ่อกับคุณแม่แบบว่า
ทำดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวยังไง
เออ
ก็เต็มที่ค่ะก็พยายามดูแลเท่าที่เราจะดูแลได้อะไรประมาณนั้นค่ะก็อย่างพาที่บ้านไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ที่พี่พิมเคยออกมาบอกว่าแบบพลอยใช้หนี้ให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นเรื่องจริงตามที่พี่พิมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ใช่ไหม
ก็ทุกบ้านก็มีปัญหาทางการเงินกันบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเรื่องเงินด้วยใช่ค่ะ
อืม
เราคิดว่าหลังจากนี้มันจะคลี่คลายเป็นทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ก็หวังว่าจะให้มันดีขึ้นหวังว่าให้ดี
เออเพราะว่าอีกอันหนึ่งที่แม่น้อยใจว่าสามคนจะไม่เชิญแม่ไปงานแต่งด้วย ตรงนี้เราอยากจะแบบคุณแม่ยังไงให้คุณแม่สบายใจให้คุณแม่ยังไงบ้าง
อืม อ๋อในเรื่องนี้เราขอไปคุยกันหลังบ้านดีกว่าถ้าจะพูดอะไรถึงคุณแม่ก็ขอไปเคลียร์กันหลังบ้านดีกว่า
อืม อืม
ใช่
สิ่งที่คุณแม่ทำไม่ได้ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
พลอยเชื่อว่าทุกคนมันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ไม่อยากให้ทุกคนไปต่อว่าซ้ำเติมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอพี่ๆทางสื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องบันเทิงของทุกๆคนแต่ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของบ้านเราจริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเออไม่อยากไป
อืม
ใส่อะไรมากเยอะกว่า
อืม
อย่างตัวน้องพลอยเองเครียดขนาดไหนตัวเราเองเลย
นี้ใช่ ก็เครียดก็เครียดใช่ๆก็ต้องเครียดอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา
น้องพลอยเขาไปอ่านคอมเมนต์ข่าวอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ่านค่ะอ่านก็ตามดูค่ะว่าคนมองยังไงคอมเมนต์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเหมือนมีบางอัน
อย่างณตอนนี้มี plan ต่อจากนี้หรือยังคะว่าจะนัดคุยกันเมื่อไหร่อะไร
ยังไม่ได้มีแผนแน่ชัดค่ะแต่ว่าก็ต้องไปคุยกันเพราะว่ามันก็เพิ่งเกิดเนาะ
อืม
ใช่ๆก็ต้องขอเวลาใช่
มันเหมือนมีคอมบางคอมเมนต์ที่แบบอาจจะพาดพิงถึงลูกว่าแบบอกตัญญูใช้คำนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ มันก็มีความเสียใจแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่อยากให้ต่อว่าคุณแม่เพราะเราก็จะอาจจะเป็นเด็กดื้อจริงๆก็อย่างที่เห็นว่าเราก็แอบหนีเที่ยวบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาอาจจะน้อยใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปคุยกันหลังบ้าน
อืม
จริงๆคุณแม่เป็นคนที่น้อยใจอย่างนี้ไหมคะตั้งแต่เราได้สู้ข่าวขึ้นมา
ค่ะก็เป็นคนขี้น้อยใจก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะเนาะที่เขาตั้งใจเลี้ยงลูกมาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่ามีความน้อยใจบ้างในบางครั้ง
เขาเคยน้อยใจถึงเรื่องการเลี้ยงดูหรือว่าการให้เขาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
การ treat เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขา ก็มันก็ต้องมีแบบว่าทุกบ้านเขาก็ต้องมีเรื่องที่แบบผิดใจกันบ้างอยู่แล้วอะค่ะใช่
โอเค
เป็นว่าพยายามจะทำให้มันดีขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปอินเสิร์ตหน่อย
น้องพลอย insert นิดนึงเนาะ